สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีวันนี้นะครับครูเจมส์จะนำปริศนาต่างๆนะครับ มาให้นักเรียนฝึกคิดกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ปริศนาแรกนะครับ เรามาลับสมองประลองปัญญานะครับ กับ ปริศนาทายชื่อสัตว์นะครับ เราไปเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตาเล็กหูใหญ่อาศัยตามป่า ตัวโตหนักหนาจมูกยาวๆ อ้าวนักเรียนคิดซิครับว่าเป็นอะไรครับ อ้าวใครคิดได้แล้วตอบในใจนะครับ ถ้าคิดไม่ได้ครูเจมส์จะเฉลยแล้วนะครับ คำตอบคือช้างนะครับ ไปต่อข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง เนื้อเป็นอาหาร สงสารถูกขัง กินจุอ้วนจังอยู่แต่ในเล้า คิดออกไหมเอ่ยเรากินอะไรทุกวันเลย อ้าวถ้าคิดไม่ออกเฉลยนะครับ คำตอบคือหมู หรือสุกรนั่นเองนะครับ เราไปต่อข้อที่สามเลยนะครับ หัวหดหัวโผล่ไม่โตไม่ใหญ่ นอกแข็งกว่าไม้ข้างในเนื้ออ่อน เอ๊สัตว์อะไรกันนะ อ้าวให้คิดนะครับใครคิดได้แล้วตอบนะครับถ้าคิดไม่ได้ครูเจมส์จะเฉลยแล้วนะครับ วันนี้เราจะถามกันสักสิบข้อนะครับถูกต้องนะครับเต่านะครับเต่า เราไปต่อกันข้อที่สี่เลยนะครับ ข้อที่สี่ เป็นสัตว์เลื้อยคลาน สันดานดุร้าย กัดตายไม่ตายตัวมันยาวๆใครเจออย่าไปยุ่งกับมันนะตัวนี้ตอบได้ไหมครับ ถ้าตอบไม่ได้ครูเจมส์เฉลยแล้วนะ คำตอบคืองูนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับเฝ้าฟังสำเนียก ร้องเรียกหาผัว ห้อยโหนโยนตัวอยู่ตามกิ่งไม้ นักเรียนเคยได้ยินไหมครับพลัวพลัว อ้าวใครตอบได้แล้วตอบนะครับถ้าตอบไม่ได้ครูเจมส์จะเฉลยแล้วนะครับถูกต้องนะครับชะนีนะครับชะนี ต่อไปไปข้อที่หกนะครับ ตัวยาวเป็นขบวน ม้วนตัวกลัวภัย ผิวแข็งสดใส ขามีนับร้อย ตัวอะไรนะขามีนับร้อยเลยถ้าตอบไม่ได้ครูเจมส์เฉลยแล้วนะครับ ถูกต้องนะครับกิ้งกือ ไปข้อที่เจ็ดเลยนะครับ แสนซื่อดีนักมันรักเจ้าของ ใครมาด้อมมองไล่กัดน่ากลัว เวลาไปบ้านใครนะครับเราก็กลัวนะครับมันรักเจ้าของมันนะครับ เพราะฉะนั้นคืออะไรครับนักเรียนถูกต้องนะครับสุนัขหรือหมานะครับ ข้อที่แปดนะครับ ยามเดินส่ายก้น แซะค้นกินหอย ว่ายน้ำล่องลอยบินไม่ค่อยเก่ง เอออะไรนะกินหอยนะครับเดินก็สายก้นด้วยว่ายน้ำก็ได้บินก็ได้แต่ไม่เก่งนะครับ อ้าวเฉลยนะครับคือ ถูกต้องนะครับเป็ดนะครับเป็ด อ่าไปข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้าตัวมันเล็กๆกัดเด็กร้องไห้ ดำแดงทั่วไป ขยันอดทน เราโดนสัตว์อะไรกัดตัวเล็กๆนะครับร้องไห้เลย อ้าวใครคิดได้แล้วตอบนะครับถ้าตอบไม่ได้เฉลยนะครับเห็นไหม ถูกต้องนะครับมดนะครับมด อ้าวไปข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อที่สิบนะครับ รูปร่างคล้ายกบเราพบเห็นทั่ว ขรุขระทั้งตัวเหมือนมันสกปรก สัตว์อะไรนะคล้ายกบนะครับคล้ายกบ ขรุขระด้วยอึ่งอ่างไม่ใช่แน่นะครับเพราะฉะนั้นเฉลย ตอบคางคกนะครับถูกต้องนะครับ สำหรับฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีวันนี้นะครับสิบข้อนะครับเป็นการทายชื่อสัตว์นะครับ นักเรียนทุกคนนะครับทายได้ทุกข้อหรือเปล่านะครับถ้าทายได้ทุกข้อถือว่าเก่งมากนะครับเราฝึกคิดกันบ่อยๆและเราจะชินนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับสามารถติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับในการฝึกคิดได้นะครับในช่องทาง Facebook ก็เก่งไทยกับครูเจมส์นะครับถ้าใน YouTube ก็ช่องครูเจมส์ลพบุรีนะครับนักเรียนทุกคนฝึกคิดบ่อยๆนะครับแล้วก็จะเก่งขึ้นนะครับวันนี้ครูเจมส์ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับและกล่าวคำว่า สวัสดีครับ